มันก็เลยเกิด Social Commerce Concept เรื่อง Social Commerce ขึ้นมา แต่จริงๆ Social Commerce เนี่ย เราคุ้นเคยมันอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันคือ Social Commerce Social Commerce ก็คือการซื้อสินค้าผ่าน Social Media เราลองมาถามตัวเองว่าเรากำลังจ่ายค่าการตลาดเนี้ยให้ใคร จริงๆ เราจ่ายให้ต่างประเทศถูกไหม เขามีส่วนร่วมกับสินค้าที่เราขายหรือเปล่า ไม่มีเลย นะครับ เราจ่ายให้เขาไปเนี่ยคือผู้บริโภคเป็นคนจ่ายนะ อย่าลืมว่าผู้บริโภคเป็นคนจ่าย เพราะว่ามันถูกบวกกลับมาในราคาสินค้าของเราแล้วนะครับ แล้วทำไมเราไม่เอาเงินตรงเนี้ย ไปจ่ายคืนให้กับผู้บริโภคนะครับ เพราะหลายๆคนคิดว่า ผู้บริโภคไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขาย หรือเปล่า ใช่ไหม แต่ก่อนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่กลไกของการขายตรงนะครับ หรือกลไกของ Network Marketing เนี่ย มันมาช่วยตรงนี้อยู่แล้วด้วยตัวของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าการตลาด ที่ผู้บริโภคจะต้องเสียไปเนี่ย ในราคาสินค้าที่ผู้ประกอบการบวกเข้าไปในราคาสินค้าเนี่ยเราจะเอากลับมาได้ยังไงนะครับ ผมขอย้อนกลับไปเรื่อง media นิดนึงนะครับ Mass Media ก็คือสื่อทีวี สื่อวิทยุสมัยก่อนนะครับ หรือหนังสือพิมพ์นะครับ Marketing Budget ที่เป็นสีชมพูอยู่เนี่ยนะครับ ถูกจ่ายให้ใคร ถูกจ่ายให้กับเจ้าของสื่อถูกไหม เขาแต่ก่อนนี้เราจะไปลงโฆษณาช่องสามโอ้โห เป็นล้านเลยนะครับ จ่ายเงินให้ใคร แน่นอนจ่ายเงินให้ช่องสาม ช่องสามก็ broadcast โฆษณาคั่นระหว่างละครนะมีคนทั่วประเทศเห็น เราจ่ายเงิน ผู้บริโภคจ่ายเงินนะใช่ไหม ให้ กับ ช่องสามถูกไหมฮะ ดีขึ้นมาหน่อย อยู่ในยุคของโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ย มันดีขึ้นตรงที่ว่าคนแต่ละคนที่เข้ามาอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน connect ถึงกัน ใช่ไหม เราก็เลยทำโปรไฟล์ตะกี้นี้คุณโซอี้พูดถึงโปรไฟล์แล้วนะครับ เราก็เลยได้โปรไฟล์ที่ชัดเจนของคนมากขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าการยิงโฆษณาครั้งหนึ่งเนี่ยมันเริ่มตรงกลุ่มคนมากขึ้น เพราะการ ยิงโฆษณาในทีวีเราไม่รู้เลยว่าใครจะเห็นเราบ้าง เพศ อายุนะครับ อยู่พื้นที่ไหนเราไม่รู้เลยนะครับ แต่การยิงโฆษณาบนโซเชียลมีเดียมันเริ่มเจาะได้ละว่าเราอยากได้กลุ่มผู้หญิงนะ เราขายครีมใช่ไหมเราอยากได้กลุ่มผู้หญิง อายุประมาณนี้กำลังเป็นสิวอยู่เลยนะครับ อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเชียงใหม่อยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถเจาะลงไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่าการตลาดตรงนี้จ่ายไปที่ใคร จ่ายไปที่สื่อ คนคุมสื่ออยู่ดี ถูกไหมฮะก็คือ Facebook นะครับ ทำไมไม่ให้ผู้บริโภคช่วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่มีเครื่องมือหรือกลไกที่ทำให้คน ที่อยากจะเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย ทำการตลาดหรือว่าเข้ามาทำการขายที่มันเหมาะสม นะครับ แต่วันนี้นะครับเราเอา moomall เข้ามาเสริมนะครับเพราะฉะนั้น ตะกี้นี้ลูกศรมันถูกชี้ไปที่ Facebook นะครับแต่เรามีกลไกเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ moomall นะครับ moomall เราจะสามารถแบ่งผลกำไรที่เราได้นะครับมาจากผู้ผลิตหรือว่าแบรนด์สินค้าที่เขามีตั้ง budget อยู่แล้วล่ะทุกเจ้ามีตั้ง budget ในการโฆษณาอยู่แล้วนะครับ เราสามารถนำกลไกนั้น คืนให้กับผู้บริโภคให้เขาไปชวนเพื่อนหรือแนะนำเพื่อนในการใช้สินค้าต่างๆนั้นกลับมานะครับ ผมก็เลยนิยามอันใหม่ขึ้นมานะครับเราไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเราไม่ได้แค่ขายของบน Facebook นะ เราคือ Network Social Commerce มันเป็นการรวม E-commerce Social Media แล้วก็ Network Marketing เข้าด้วยกัน นะครับ นี่คือ Solution ที่สามารถ ดึงเงินที่ตอนนี้ ทุกแบรนด์กำลังจ่ายให้ต่างประเทศกลับมาให้กับผู้บริโภคคนไทยได้นะครับ